ทักทายพี่น้องตอน บ่ายๆนะครับเนาะ ฝนตกมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยแห้งแห้งครับ เบิ่งจะตกใส่หลังคาคอกงัวนะครับ เบิ่งเลยครับ ว่าแห้งขนาดไหนนะครับเนาะ มองมาทางไหนรู้สึกว่ามืดหมดแล้วครับเนาะเพราะว่ามันตกแห้งนะครับ โอ้ฝนดีครับพี่น้องเอ้ย ตกมาแบบนี้จะได้40นาทีดีครับนี่ เบิ่งจะน้ำอยู่ในงานหน้าแหละครับ จากน้ำที่บ่มีหลายเนาะครับเนาะเริ่มจะมีน้ำแล้วครับตอนนี้ อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตกเด้อครับ ตกช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะ เพิ่นกับมาไถนาเพื่อดีครับไถนาใส่ฝนนะครับเนาะ ฝนตกรอบบ่ายครับ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงเรียบร้อยนะครับเนาะ พี่น้องชาวบ้านนี่แหละครับเพิ่นมาดำนาซอยไห้เนาะครับเนาะดำนาซอย เพิ่น กินข้าวแล้วเพิ่นก็ลงดำนารอบสองนะครับ ฝนตกเพิ่นก็บ่ยอมหยุดเลยครับพี่น้องเพิ่นก็ดำนาให้ นี่แหละครับเขาว่าน้ำใจคนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เพิ่นมาดำนาซอยแล้วเพิ่นก็ เฮ็ดเต็มที่เนาะครับเนาะ ทั้งฝนตกเพิ่นก็ บ่เศร้าห่มนะครับเพิ่นก็ดำให้นะครับพอดีผมก็มา คอกงัวนะครับเนาะมาเอาหัวอาหารให้ ปลาให้กบแล้วครับพอดีกับฝนตกก็เลยถ่ายบรรยากาศ อยู่คอกงัวให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ พี่น้องทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็เห็นฝนตกบรรยากาศบรรยากาศ สดชื่นครับอีสานบ้านเฮานะครับเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดฝนตกเด้อครับ แห้งแห้งครับพี่น้องเอ้ย แต่ลาวจะ40นาทีแล้วครับ โอ้ฝนตกโดนเติบแล้วครับ ผมว่าก็จะเป็น เพราะว่าผมจับเวลานะครับนะว่าฝนตกจากนาที ตอนนี้ก็40กว่าแล้วพี่น้อง พอดีเพิ่นก็มาไถนาให้เนาะครับเนาะ เพิ่นมาไถนาให้ในการดำนาแล้วครับ ขนาดฝนตกรถไถก็บ่เซาเลยครับ โอ้ฝนตก ช่วงบ่ายสองครับพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา เพราะว่าถ้าแถวหมู่บ้านของผมเนี่ย ส่วนน้อยนะครับ เพิ่นจะดำเอา ก็มีแต่นาผม นาพวกน้า มีประมาณสามสี่เจ้านี่แหละครับ เพิ่นดำเอานะครับเนาะ นาหมู่ผมเนาะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็ผายหมดแหละครับพี่น้อง อ๋อ ดีใจครับ ฝนตกลงมายามใดก็ดีใจยามนั้นเนาะครับเนาะ รู้สึกดีครับพี่น้อง พอดีก็ฝนตกนะครับเนาะ ก็มาเอาเฟียงให้งัวนำนะครับ กับให้อาหารปลาอาหารกบนะครับ สดชื่นครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกครับ บ้านพี่น้องตกบ่ครับ จังหวัดใดที่บ่มีฝนเข้าไปตกจักเทื่อในแถวโคราชนะครับเนาะ ก็ขอให้ฝนไปตกถึงบ่อนนะครับเด้อ เพิ่นเห็นแต่ว่าเพิ่นผายข้าวแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อปะนะ จังใดก็ขอให้ฝนไปตกนะครับเด้อ หม่องใดที่ฝนบ่ตกจักเทื่อก็ขอให้ฝนไปตกใส่ข้าวผายเพิ่นนะครับเนาะ เพราะว่าเฮาผายข้าวแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อ มันก็รู้สึกว่ามันก็ส่งผลเสียอะไรมากมายนะครับเนาะ จังใดก็ขอให้ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ ที่ฝนบ่ตกจักเทื่อก็ขอให้ฝนไปตกถึงเด้อครับ